สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาชีวะอัปเดต
อาชีวะอัปเดต
สวัสดีครับ ถามครับ
สวัสดีค่ะพีมค่ะ
ครับผม ข่าวอาชีวะของเราก็กลับมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
จะมีข่าวของอาชีวะอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะไปกันที่ข่าวแรกนะคะ เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ของอาชีวะค่ะ OVEC Innovation Award 2025 ประชันสิ่งประดิษฐ์อาชีวะ โชว์ 140 ผลงานก้าวสู่โลกนวัตกรรม สร้างสรรค์แห่งอนาคตค่ะ เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2568 ที่ผ่านมานะคะนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ ได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา OVEC Innovation Award 2025 ค่ะ ซึ่งมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แล้วก็มีผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด ผู้แทนสถานประกอบการนะคะ หน่วยงานด้านการวิจัย แล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ เข้าร่วมนะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนะคะก็จะมีผลงาน 140 ผลงานนะคะของนักเรียนนักศึกษานะคะของอาชีวศึกษาเนี่ยในงานสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา OVEC Innovation Award 2025 ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาอาชีวศึกษานะคะ มีบทบาทสำคัญต่ออนาคตของประเทศค่ะ ภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาที่จะมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนนะคะ ให้มีความสุข มีความเป็นเลิศ ความมั่นคงนำแนวคิดการพัฒนาโดยใช้ผู้ประกอบการนะคะ เป็นฐานค่ะ แล้วก็มีการเรียนในมิติต่างๆ มากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะการเรียนแบบทวิภาคีนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเน้นความร่วมมือกับสถานประกอบการนะคะ ซึ่งสอศของเรานะคะ ก็มีความร่วมมือกับสถานประกอบการเนี่ยกว่า 20,000 แห่งด้วยกันทั่วประเทศค่ะ โดยในงานประกวดในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้คัดเลือกผลงานนะคะของนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาเนี่ยกว่า 4,000 ชิ้นด้วยกันค่ะทั่วประเทศ ซึ่งจะผ่านการประกวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับสถานศึกษาค่ะ ระดับจังหวัดแล้วก็ระดับภูมิภาคนะคะ จนมาถึงระดับชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งมีการผ่านเข้ารอบถึง 140 ผลงานด้วยกันค่ะ จะสะท้อนให้เห็นว่าการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอาชีวศึกษานะคะ ไม่เพียงแค่ด้านวิชาการเท่านั้นค่ะ ยังครอบคลุมถึงการพัฒนาทักษะชีวิต ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การทำงานร่วมกันเป็นทีมอีกด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับในงานนี้นะคะ ก็มีผลงานสิ่งประดิษฐ์นะคะ 140 ผลงาน ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 7 ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่ 1 นะคะ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตร หรือเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสมัยใหม่ค่ะ ประเภทที่ 2 ค่ะ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ อุปกรณ์อัจฉริยะจำนวน 20 ผลงานค่ะ ประเภทที่ 3 นะคะ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีพลังงานสิ่งแวดล้อมค่ะ ประเภทที่ 4 ค่ะ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีอาหารจำนวน 20 ผลงานค่ะ ประเภทที่ 5 นะคะ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพค่ะ ประเภทที่ 6 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ และประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่ 7 ค่ะ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการออกแบบผลิตภัณฑ์แฟชั่นไทยค่ะ ซึ่งนอกจากผลงานสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆแล้วนะคะ ก็ยังมีนิทรรศการพิเศษค่ะ จัดแสดงสิ่งประดิษฐ์ที่คว้ารางวัลระดับนานาชาติ แล้วก็ผลงานที่ได้รับทุนสนับสนุนพร้อมแนะแนวทางการนำไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมอีกด้วยค่ะ
ครับเรียกได้ว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ผ่านมาเนี่ยเด็กอาชีวะเราก็สามารถที่จะนำผลงานมานำเสนอมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดแล้วก็นำไปขายหรือว่าสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ของน้องๆค่ะ ที่นำมาขายด้วยค่ะพี่ทาม
อืม ครับผม ถ้าปีนี้เนี่ยจบไปแล้วแต่ว่าปีหน้าถ้าสนใจก็ต้องติดตามว่าจะไปจัดที่ไหนแล้วก็
ใช่ค่ะ
มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมไปกันที่ข่าวที่ 2 เป็นเรื่องของการแข่งขัน Honda ประหยัดเชื้อเพลิง ครั้งที่ 27 ประจำปีการศึกษา 2567 ในหัวข้อท้าพิสูจน์น้ำมัน 1 ลิตรจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับ ซึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยก็มี ทีมที่มาเข้าแข่งขันทั้งสิ้น 320 ทีม แบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทก็คือประเภทรถประดิษฐ์แล้วก็ประเภทรถตลาด ซึ่งรถตลาดเนี่ยก็จะเป็นรถที่ ขายอยู่ในท้องตลาดทั่วๆไป อาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็น Honda รุ่น Honda Wave 110i Honda Dream Super Cub Honda Wave 125i รถพวกนี้เนี่ยก็จะเอามาใช้ในการทดลองว่าใน 1 ลิตรสามารถวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่
วิ่งได้
ความเร็วเท่าไหร่นั่นเองครับ สำหรับประเภทรถประดิษฐ์ระดับอาชีวศึกษา รางวัลชนะเลิศเป็นของทีมกรุงเก่า1
หมายเลขรถ 113 จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับซึ่งทีมนี้เนี่ยก็ได้มีสถิติการประหยัดน้ำมันสูงที่สุดอยู่ที่ 897.656 กิโลเมตรต่อลิตร ด้วยความเร็วเฉลี่ย 33.612 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ รางวัลที่ 2 เป็นของทีมปราบไตจักรหมายเลขรถ 110 จากวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกที่สถิติค่าประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 117.242 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็ รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 หรือว่าที่ 3 เนี่ยก็ตกเป็นของทีม PTL Econo ทีมหมายเลขรถ 121 จากวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงมีสถิติค่าประหยัดอยู่ที่ 814.279 กิโลเมตรต่อลิตรครับ สำหรับประเภทเดียวกันแต่ว่าอยู่ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยรางวัลชนะเลิศเป็นของทีมตะโกราย 2 จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน อันดับที่ 2 ตกเป็นของทีม เพชรบุระกอจากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ แล้วก็อันดับที่ 3 เป็นทีมเครื่องกลทุ่งมหาเมฆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพสำหรับรถประเภทตลาด รางวัลชนะเลิศตกเป็นของทีม Trans Airport Econo ทีม 1 จากวิทยาลัยเทคนิคตรัง แล้วก็ทีมอันดับ 2 ตกเป็นของทีมวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดม จากวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดมกับและทีมอันดับ 3 ก็คือทีมศรีมานนท์โพธารามทีมดีจากวิทยาลัยเทคนิคโพธารามจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ จะเห็นว่า เด็กอาชีวะเราก็สามารถที่จะไปสู่การแข่งขันในการแข่งขันสู้กับคนอื่นๆได้อีกด้วย แล้วก็ได้รับรางวัลกลับมานะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะไปกันที่ข่าวต่อไปนะคะถ้านึกถึงอาชีวะนะคะพี่ทามก็ต้องเป็นเกี่ยวกับความร่วมมือค่ะบอกเพราะว่าอาชีวะของเรานะคะก็ได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการมากมายค่ะ
ครับผม
ซึ่งที่ผ่านมานะคะสอศเนี่ยได้ร่วมมือกับบริษัท Advanced Didactic จำกัดเสริมทักษะครูและบุคลากรอาชีวศึกษาค่ะซึ่งเรานะคะก็ได้ลงนามความร่วมมือนะคะแล้วกับบริษัท Advanced Didactic จำกัด
ก็คือบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่จะเข้ามาเสริมทักษะครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษา
ค่ะ
ก็จะมีผู้บริหารของอาชีวะเราก็คือ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็คือท่านยศพลเวนุโกเศษได้มาเป็นประธาน
ยศพลเวนุโกศิค่ะได้ มาเป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือนะคะแล้วก็มีนายนิทัศน์เหลืองวิรุธกุลค่ะประธานกรรมการบริษัท
ครับผม ครับ
Advanced Didactic จำกัดมาร่วมลงนามนะคะที่ห้องประชุม 5 สอศของเรานั่นเองค่ะซึ่งการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นะคะก็จะมีการจัดฝึกอบรมหลักสูตรด้านการผลิตอัตโน
ครับ
หลักสูตรด้านการผลิตอัตโนมัติสำหรับครูบุคลากรแล้วก็นักเรียนนักศึกษาค่ะรวมถึงการสนับสนุนครุภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนนะคะที่จำเป็นเพื่อที่จะเสริมสร้างทักษะแล้วก็ประสบการณ์ในสายงานต่างๆทั้งในสาขาวิชาไฟฟ้ากำลังอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์แล้วก็แมคคาทรอนิกส์ค่ะโดยสอศนะคะจะร่วมกับบริษัทในการวางแผนพัฒนาหลักสูตรค่ะแล้วก็จะจัดส่งครูแล้วก็บุคลากรของอาชีวศึกษานะคะเข้าร่วมโครงการค่ะซึ่งในการทำความร่วมมือในครั้งนี้นะคะก็จะ
การผลิต
มีการนำร่องนะคะไปสู่การจัดตั้งศูนย์พัฒนาแล้วก็ทดสอบสมรรถนะทักษะทางวิชาชีพค่ะที่ครูและบุคลากรอาชีวศึกษานะคะจะสามารถทดสอบแล้วก็ออกใบรับรองสมรรถนะได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะก็จะออกให้กับนักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาจากอาชีวศึกษานะคะได้อย่างมีมาตรฐานอีกด้วยค่ะ
ครับ
ทั้งนี้นะคะบริษัท Advanced Didactic นะคะก็จะสนับสนุนผู้เชี่ยวชาญในการให้ความรู้ด้านสาขาวิชาไฟฟ้ากำลังอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์รวมถึงการออกใบรับรองการฝึกอบรมให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมนะคะตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดค่ะซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการยกระดับฝีมือครูแล้วก็บุคลากรอาชีวศึกษานะคะในด้านระบบการผลิตอัตโนมัติแล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะซึ่งจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจค่ะแล้วก็การเติบโตของธุรกิจในประเทศนะคะให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ครับผมนอกจากทำความร่วมมือกับภาคเอกชน
ค่ะ
ภาครัฐบาลเราก็ได้ทำความร่วมมือไปด้วยนะครับซึ่งอาชีวะเราเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับ การประปาส่วนภูมิภาคที่จะทำความร่วมมือกันในการอบรมผู้ที่ต้องการมีความรู้ทางด้านเป็นช่างประปาเพื่อที่จะเอามา ใช้ในการประกอบอาชีพหรือว่าเข้าไปทำงานกับการประปาส่วนภูมิภาคได้อีกด้วยนะครับ สำหรับการทำความร่วมมือช่างประปามืออาชีพนี้นะครับก็ได้มีการทำความร่วมมือสอศเราเนี่ยก็จะสนับสนุนสถานที่สำหรับการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติรวมทั้งร่วมกำหนดหลักสูตรฝึกอบรมให้มีมาตรฐานสำหรับวิชา ประปาในการที่จะประกอบวิชาชีพทางด้านนี้นะครับนอกจากนี้ยังร่วมออกใบวุฒิบัตรให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมเพื่อเป็นการรองรับทักษะความสามารถของผู้อบรมซึ่งก็จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับสถานประกอบการหรือผู้ที่ประกอบการทางด้านการประปา สำหรับผู้ที่จะเอาไปใช้ในการสมัครงานก็จะได้มีใบรับรองตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องยืนยันการันตีว่าสามารถที่จะเป็นช่างประปาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับสำหรับ ผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคก็ได้กล่าวว่าการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ ให้บริการประชาชนใน 74 จังหวัด 234 สาขาทั่วประเทศแต่ยังไม่มีโรงเรียนที่จะสอนงานประปาโดยตรงต่างจากหน่วยงานอื่นๆอย่างเช่นการไฟฟ้าที่เขามีการสอน วิชาชีพให้กับผู้ที่จะอบรมทางด้านนี้ฉะนั้นการทำความร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็จะเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยสร้างช่างประปาให้กับชุมชนที่มีความรู้ ทางด้านการติดตั้งและซ่อมแซมระบบประปาในที่พักอาศัยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราได้ดูแลระบบท่อเพียงแค่หน้ามิเตอร์แล้วก็ ยังไม่ได้มีการเขาเรียกว่า สร้างบุคคลที่จะมาเป็นช่างประปาได้อย่างเต็มที่
ค่ะ
ซึ่งในปี 2568 นี้เนี่ยสอศ.กับการประปาเองก็จะดำเนินการจัดอบรมทั้งสิ้น 20 รุ่นในพื้นที่ 13 จังหวัดทั่วประเทศ ได้แก่ระยอง ปทุมธานี ราชบุรี นครศรีธรรมราช ตรัง กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด อุดรธานี มุกดาหาร ยโสธร เชียงราย พิษณุโลก แล้วก็จังหวัด ตากนะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าอบรมทั้งสิ้นไม่ต่ำกว่า 400 คน จะเป็นการขยายโอกาสให้กับประชาชนได้เข้าถึงความรู้แล้วก็ทักษะทางด้านประปาเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยครับ
ค่ะ
นอกจากการทำความร่วมมือกับ ประปาซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแล้ว ก็ยังได้มีการทำความร่วมมือกับ บริษัท
ต่างประเทศค่ะ
ข้ามชาติ อีกด้วย ก็คือเป็นบริษัท CHELOVE ที่จะยกระดับการศึกษายานยนต์พลังงานใหม่ มุ่งผลิตบุคลากรรองรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย สสได้จับมือกับบริษัท CHELOVE นะครับที่จะยกระดับการศึกษา ยานยนต์พลังงานใหม่ รองรับ อุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาหลักสูตร แล้วก็จัดอบรมให้กับนักเรียนนักศึกษา 1,000 คนต่อปี ซึ่งจำนวนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจำนวนที่
มากเลยก็ว่าได้ค่ะ
เยอะมากเลยนะครับ ระยะเวลาทำความร่วมมือเนี่ยก็อยู่ที่ทั้งหมด 5 ปีด้วยกัน ก็ได้ทำความร่วมมือไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา ก็การทำความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาหลักสูตรร่วมกัน ครอบคลุม 9 สาขาหลัก มีการสร้างสถานการณ์จำลองมากกว่า 100 รูปแบบ เพื่อรองรับการเรียนรู้ในรูปแบบของ Task Driven แล้วก็การเรียนรู้โดยใช้ปัญหา
เป็นฐานค่ะ
เป็นฐาน นอกจากนี้ยังมีการใช้ระบบจำลองเสมือนจริง การพัฒนาระบบแพลตฟอร์มการเรียนรู้อัจฉริยะบนคลาวด์ ซึ่งบริษัท CHELOVE เขาก็ได้ทำความร่วมมือกับ Tencent ซึ่งเป็นบริษัทที่พัฒนาทางด้านเทคโนโลยีหลายๆคนอาจจะรู้จักชื่อบริษัทนี้ในลักษณะของเกม ซึ่งการทำความร่วมมือของ CHELOVE กับ Tencent เนี่ยก็จะส่งผลให้เด็กอาชีวะเราเนี่ยได้เรียนรู้ทางด้าน ยานยนต์สมัยใหม่หรือว่าทางด้าน AI ปัญญาประดิษฐ์ต่างๆ นั่นเองอีกด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ย ทางด้านของ CHELOVE เองเขาก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมในพื้นที่ EEC ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี และการขยายขอบเขตการพัฒนาบุคลากรจากอุตสาหกรรม EV ไปสู่เศรษฐกิจการบินระดับต่ำ หุ่นยนต์ชีวภาพ และการพัฒนาและวิจัยแบตเตอรี่อีกด้วยครับ
ค่ะ
ซึ่งการทำความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยก็จะส่งผลทำให้ นวัตกรรมจากบริษัทข้ามชาติเนาะเข้ามาพัฒนาเรียนรู้ให้กับ นักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาของไทยเราได้มีความรู้ก้าวทันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นั่นเองครับผม
ค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ครับ
กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้จัดงานMOE Zero Tolerance ยืนหยัดต่อต้านคอร์รัปชันก้าวข้ามค่านิยมระบบอุปถัมภ์สร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนค่ะพี่ทาม
ครับผมซึ่งในงานนี้เนี่ยผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ
ทุจริตค่ะ
แล้วก็เน้นในเรื่องของข้อสั่งการการต่อต้านการทุจริตให้ข้าราชการในสังกัดในกำกับถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอีกด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งโอกาสนี้เนี่ยทั้งผู้บริหารข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันกล่าวประกาศเจตนาการต่อต้านการทุจริตมีใจความว่าขอประกาศเจตนารมณ์ว่าจะยึดมั่นในสถาบันหลักอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะเป็นคนดีมีคุณธรรมประพฤติปฏิบัติตนในสัมมาอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหลัก สำคัญมั่นคงดำรงตนอยู่ด้วยความมีเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องปฏิบัติงานราชการอย่างถูกต้องชอบธรรมไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบและไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์บนความทุกข์ยากของประชาชนและปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถตามค่านิยมในการบริหารงานอันได้แก่ซื่อสัตย์สามัคคีมีความรับผิดชอบตรวจสอบได้โปร่งใสมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานกล้าหาญทำในสิ่งที่ถูกต้องรวมถึงการปฏิบัติตนตามมาตรฐานทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ข้าพเจ้าขอถวายสัจจะวาจาว่าจะประพฤติปฏิบัติตนตามรอยพระยุคลบาทสืบสานพระราชปณิธานรักษาต่อยอดศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรมดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์ยืนเคียงข้างสุจริตชนเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของราชอาณาจักรไทยสืบไป ซึ่งแน่นอนว่าข้าราชการในกระทรวงศึกษาของเราทุกคนก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองครับผม
ซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวของอาชีวะที่เรามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนั่นเอง
ค่ะ
ติดตามกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ